สวัสดีสวัสดีนะครับผมมาก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยครับโอ้โหมีประเด็นซะแล้วของไมเคิลโอลิเซ่นะครับ เชลซีเหมือนผ่านด่านแรกครับตกลงปากเปล่ากับโอลิเซ่เป็นที่เรียบร้อยครับจะปาดหน้าแมนยู มีรายงานจากกิมมี่สปอร์ตครับบอกว่าเชลซีสอบผ่านด่านแรกนะครับตกลงปากเปล่ากับไมเคิลโอลิเซ่ปีกเนื้อหอมของคริสตัลพาเลซได้แล้วด่านต่อไปคือการหารือข้อตกลงระหว่างสองสโมสรพาเลซกับทางเชลซี รายงานข่าวล่าสุดนะครับบอกว่าเชลซีสามารถบรรลุตกลงส่วนตัวกับทางโอลิเซ่ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแม้เป็นเพียงการพูดคุยปากเปล่าก็ตามหลังจากนี้จะต้องเจรจากับคริสตัลพาเลซเรื่องรายละเอียดของการจ่ายค่าตัวของปีกวัยยี่สิบสองปีอย่างโอลิเซ่นะครับ ตามรายงานบอกว่าโอลิเซ่ครับมีค่าฉีกสัญญาในสัญญาปัจจุบันอยู่ที่หกสิบล้านปอนด์ไม่เกินกำลังของเชลซีในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้แต่ต้องพูดคุยเรื่องรายละเอียดของการชำระเงินกับทางคริสตัลพาเลซไป เชลซีแสดงความสนใจอยากได้โอลิเซ่มาเสริมแนวรุกตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วครับหลังยื่นข้อเสนอตามเงื่อนไขฉีกสัญญาในสัญญาฉบับเก่าที่สามสิบห้าล้านปอนด์แต่สุดท้ายโอลิเซ่ครับตัดสินใจตอบปฏิเสธก่อนที่จะต่อสัญญาใหม่กับคริสตัลพาเลซออกไปในตอนนั้น ด้านแมนยูครับยังคงแสดงความสนใจและจับตามองสถานการณ์ของโอลิเซ่อย่างใกล้ชิดเพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการใดๆทำให้โอกาสยังคงเปิดกว้างสำหรับทุกสโมสรในการคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่นะครับอือ น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากๆเลยสำหรับนักเตะรายนี้ครับถือว่ากำลังเป็นประเด็นนะครับเป็นประเด็นเพราะว่าเชลซีหวังปาดหน้าแมนยูในการคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่นะครับพร้อมฉีกสัญญาอยู่แล้วครับตอนนี้เหมือนตกลงปากเปล่ากับโอลิเซ่ได้แล้วนะสำหรับสิงห์บลูเชลซีครับเดี๋ยวมารอดูขั้นต่อไปว่าจะไปไกลมากน้อยขนาดไหนนะครับ จะไปไกลมากน้อยขนาดไหนนะครับผมโอ้โหน่าสนใจมากสำหรับทางไมเคิลโอลิเซ่ครับฟอร์มร้อนแรงกับทางคริสตัลพาเลซจนหลายทีมเนี่ยดันอยากจะเอามาร่วมทีมมากๆถ้าได้ก็จะเอานะครับความเร็วสูงอยู่แล้วสำหรับโอลิเซ่อายุอานามก็น้อยอยู่นะครับผม นะเดี๋ยวเรามาตามข่าวสารของขุนแผนแจ็คกรีลิชกันหน่อยนะครับโอ้โหพอหลุดจากทีมชาติอังกฤษไม่ได้ไปลุยยูโรสองพันยี่สิบสี่ครับก็ขอเมาแอเลยนะครับขอเมาแอแบบหนักๆไปเลยครับสำหรับทางแจ็คกรีลิชนะครับจะหนักครับผมเดินเซเนี่ยเพื่อนต้องช่วยประคองนะครับโอ้มีรายงานล่าสุดครับจากเดลิเมลครับเปิดภาพขุนแผนแจ็คกรีลิชครับโอ้โหเดินเซครับเพื่อนต้องช่วยกันประคองครับเนี่ยครับใส่แว่นเนี่ยครับ เอามีรายงานเปิดภาพเลยนะครับบอกว่าแจ็คกริลิชครับสตาร์ของแมนซิตี้เดินเซก่อนที่เพื่อนจะช่วยประคองแขนเดินผ่านประตูโรงแรมหรูในมหานครดูไบนะครับ แจ็คกริลิชเนี่ยผิดหวังอย่างแรงเมื่อโดนตัดชื่อออกจากทีมชาติอังกฤษนะชุดลุยยูโรสองพันยี่สิบสี่เมื่อสัปดาห์ก่อนทำให้เขาตัดสินใจเดินทางไปพักร้อนที่ดูไบทันทีนะครับจากภาพเนี่ยจะเห็นแจ็คกริลิชนะครับเดินผ่านประตูโรงแรมหรูโดยใส่ถุงเท้าพร้อมกับรองเท้าแตะแล้วก็เสื้อทีเชิ้ตกับกางเกงขาสั้น ดูเหมือนว่าแจ็คกริลิชครับเดินไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ก่อนที่เพื่อนจะช่วยประคับประคองแขนเดินผ่านประตูแล้วเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ขอร้องให้คนที่อยู่บริเวณนั้นห้ามถ่ายภาพนะครับ พยานที่โรงแรมจูเมราบีชครับบอกว่าช็อกเลยที่เห็นแจ็คกริลิชดูสดชื่นมากในตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือ หกโมงครึ่งตอนเย็นนะครับแต่หลังจากทุกอย่างที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาก็สมควรได้หยุดพักแล้ว เขากับทีมงานครับจอดรถตู้สีดำหน้าทางเข้าโรงแรมจากนั้นเนี่ยก็เดินผ่านเข้ามาในห้องโถงและตรงไปที่บริเวณบาร์ชายหาด ดูเหมือนว่ากลุ่มเนี้ยจะดื่มกันมาก่อนแล้วนะครับชัดเจนนะว่าเขาต้องการเวลาในการผ่านพ้นการโดนตัดออกจากทีมชาติอังกฤษไปอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังมีเพื่อนๆรายล้อมครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับชื่อเสียง party boy ของเขาเลยนะครับแต่มันเป็นความรู้สึกที่เสียใจอย่างหนักไปกับเขาที่หลุดทีมชาติอังกฤษนะครับขอปาร์ตี้แบบจังๆนะครับสำหรับขุนแผนแจ็คกริลิชนะครับโอ้โห พอไม่ได้ไปลุยยูโรสองพันยี่สิบสี่ครับก็ขอเมาแอเลยนะครับไม่เกี่ยวกันผมขอเมาไว้ก่อนนะครับ โอ้โหก็คือเขาเสียใจครับมันผิดหวังเนี่ยมันก็ต้องไปปาร์ตี้อย่างเงี้ยย้อมใจนะครับ party boy ของเขามันสุดยอดอยู่แล้วครับสำหรับขุนแผนแจ็คกริลิชครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับเที่ยวเสร็จแล้วก็กลับมาพักฟื้นร่างกายแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับสำหรับขุนแผนแจ็คก็เป็นห่วงเหมือนกันนะโอ้โหทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารของเวอร์จิลฟานไดค์กันหน่อยครับกองหลังของลิเวอร์พูลครับเหมือนจะชะลอการต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลออกไปก่อนนะครับสำหรับทางเวอร์จิลฟานไดค์นะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดครับบอกเลยครับบอกว่าลิเวอร์พูลได้ชะลอการต่อสัญญาใหม่กับเวอร์จิลฟานไดค์ออกไปช่วงปลายปีเลยเป็นรายงานข่าวล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าลิเวอร์พูลจะเลื่อนการเจรจาสัญญาใหม่ของเวอร์จิลฟานไดค์กัปตันทีมไปจนถึงช่วงปลายปีนี้ เซนเตอร์วัย สามสิบสอง ปีอย่างฟานไดค์หมดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลหน้านะครับซึ่งบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลก็อยากจะมอบสัญญาใหม่ให้กับเขา ยังไงก็ตามครับรายงานบอกว่าการเจรจาเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากให้ความสำคัญกับการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ก่อนเป็นอย่างแรกหลังจากแต่งตั้งอาร์เน่สล็อตเข้ามาคุมทีมแล้ว แข้งชาวดัตช์อย่างฟันไดค์ครับก็ยืนยันว่าต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าแม้มีปัญหาเรื่องการเจรจาต่อสัญญาที่ยังไม่ชัดเจนและก็ยังไม่ลงตัว แน่นอนเลยว่าการปล่อยให้เวลายืดเยื้อไปจนถึง หก เดือนสุดท้ายของสัญญาจะไม่ใช่เรื่องดี เพราะตัวนักเตะสามารถตกลงล่วงหน้ากับสโมสรต่างแดนได้ทันที เมื่อถึงเดือนมกราคมนะครับ โอ้โห นั่นแหละครับ สถานการณ์ของเวอร์จิล ฟานไดค์ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องมาตามเหมือนกันนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลชะลอการต่อสัญญาใหม่ออกไปจนถึงช่วงปลายปีนี้เลย น่าสนใจนะครับ โอ้จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อนะสำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเส้นทางของเวอร์จิล ฟานไดค์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ถือว่าอัศวินสีส้มนะครับกังหันลมสีส้มถือว่ามาดีมากๆเลยสำหรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เดี๋ยวก็ต้องมารอดูครับว่าผลงานจะสุดสะเดามากน้อยขนาดไหน แล้วก็สัญญาใหม่ที่เขาจะต้องต่อกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นยังไงด้วยนะครับสำหรับทางเวอร์จิล ฟานไดค์ก็ต้องมาตามจริงๆ เดี๋ยวเราครับไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับกับทาง U-Score สามหกห้า นะครับ U-Score สามหกห้า จัดแคมเปญใหญ่ในเดือนมิถุนายนนี้ครับ Euro Festival ครับแจกแสนทุกวันเล่นมันทุกแมตช์เลย ถือว่าทายแชมป์ยูโรนะครับชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทนะครับแจกเสื้อฟุตบอลพร้อมกับลายเซ็นของคริสเตียโนโรนัลโดสะสมยอดถึง ห้าพัน ก็ลุ้น iPad ใหม่ๆไปเลย ยี่สิบสี่ เครื่องนะครับกิจกรรมในเดือนนี้ครับแจกของรางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาทเลยทีเดียวครับกิจกรรมของเขาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไปที่ แอท ยู สกอร์ สามหกห้า มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียว บอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเพราะว่ามีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายภายในเดือนนี้ครับกิจกรรมเพียบแจกของรางวัลแบบสุดสุดสะเดาอะครับเยอะมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยครับมาเดี๋ยวเราไปทิ้งท้ายกันหน่อยครับกับข่าวสารของเฮอร์เซเลอร์นะครับว่าที่กุนซือคนใหม่ของ Brighton and Hove Albion นะครับมีรายงานจาก The Guardian ครับก็บอกเลยว่า Brighton คุยฉลุยครับเตรียมแต่งตั้งเฮอร์เซเลอร์ในสัปดาห์นี้นะครับรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์ครับกุนซือหนุ่มจะได้รับการประกาศแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของ Brighton ภายในสัปดาห์นี้โค้ชวัย สามสิบเอ็ด ปีพาซังเปาลีครับเลื่อนชั้นกลับมาเล่นในบุนเดสลีกาในฤดูกาลหน้าแล้วแล้วก็จบด้วยตำแหน่งแชมป์ของลีกรองนะครับทางด้านของนกนางนวลไบรตันพยายามมองหาตัวแทนของโรเบโตเดซาบี้และดูเหมือนว่าตอนนี้จะได้กุนซือใหม่แล้วก็คือเฮอร์เซเลอร์รายงานบอกว่าทีมจาก เอ็ม เอ็กซ์ Stadium อย่างไบรตันบรรลุตกลงทุกอย่างแล้วกับโค้ชเลือดเบียร์นะครับและตอนนี้การประกาศแต่งตั้งจะมีขึ้นภายในสัปดาห์นี้นะครับโอ้โหกุนซือเนื้อหอมในวัย สามสิบเอ็ด ปีหากเฮอร์เซเลอร์ได้รับเงินเอาขออภัยหากเฮอร์เซเลอร์เนี่ยได้รับงานจริงเขาจะกลายเป็นผู้จัดการทีมอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์อังกฤษเลยนะครับด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปีโอ้โหน่าสนใจนะครับน่าสนใจมากๆเลยครับว่าที่กุนซือคนใหม่ของ Brighton and Hove Albion นะครับด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปีครับฟอร์มร้อนแรงหรือเปล่านะครับพาซังเปาลีมาเล่นในศึกบุนเดสลีกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวเขาล่ะครับมาศึกพรีเมียร์อังกฤษแล้วจะเป็นยังไงอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ก็สามารถมาเลยครับ อัปเดตข่าวสารให้ฟังอยู่ตลอดเวลานะครับดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ช่วงนี้อากาศร้อนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับมีอะไรก็มาอัปเดตให้กันฟังนะครับก็ทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองไปไหนมาไหนก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับไร้ที่ตินะครับขอมีความสุขกับการใช้ชีวิตกินของอร่อยๆขอให้มีความสุขนะครับผมหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนกันทุกคน รักแฟนบอลชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านนะครับจากใจของเอฟชนายุทธ